สวัสดีครับ อยู่กับผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ตอบคำถามทำไงอยากเก่งออนไลน์ มีกิจการ มีรายได้ งานอดิเรกต่างๆครับ เฟซ ไลน์ YouTube โซเชียลต่างๆ สร้างเว็บไซต์ คุณสามารถเรียนรู้พื้นฐานจากเว็บนี้นะครับ เคล็ดลับ หนึ่งศูนย์เจ็ด ดอท คอม ก่อนเจาะลึกขอคนละหนึ่ง Subscribe นะครับ ปุ่มสีแดง สนับสนุนช่องนี้ขอบพระคุณมากๆครับ ห้า หัวข้อเป้าหมายของพนักงานประจำหรือคนที่รับเงินเดือนทั่วไป เก็บเงินสักก้อนหนึ่งทำงานหนัก มีรายได้หลักหมื่นหรือหลักแสน สุดท้ายแล้วก็ต้องการที่จะหยุดพักผ่อนทำงานประจำมันเหนื่อย ผมเข้าใจนะครับ มีเงินสักก้อนหนึ่งสร้างกิจการหรือรับบริการอะไรบางอย่าง มันหนีไม่พ้นวงการออนไลน์ สร้างตัวตนสร้างเพจสร้าง channel โปรโมทหรือทำโฆษณาหนีไม่พ้นครับ ดังนั้นครับ เริ่มเรียนตั้งแต่วันนี้ครับ อาจจะเริ่มจากของฟรีเรียนจากช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับเข้าเว็บนี้นะครับ เคล็ดลับ หนึ่งศูนย์เจ็ด ดอท คอม พิมพ์ในช่อง ยู อาร์ แอล หรือพิมพ์ในแชทไลน์กดลิงก์ หรือกดใต้คลิป YouTube นะ ใน description เข้าไปเรียนรู้มี อีบุ๊ก สามารถดาวน์โหลดหรือดูผ่านออนไลน์ได้นะครับ นี่คือทิศทางที่จะสร้างกิจการเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ครับ ข้อที่หนึ่งคือคุณต้องเปิดโลกกว้าง รับความรู้อัปเดตเนื้อหาต่างๆ จากทุกๆโซเชียลครับว่าเทรนด์กระแสนิยมกฎเกณฑ์ที่เขาปรับเปลี่ยน จะวิ่งตาม Facebook หรือจะทำคลิปวิดีโอหรือ TikTok การเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างนะครับ ต้องรู้ทัน คือติดตามอยู่เป็นประจำนะครับ ข่าวข่าววงการออนไลน์ ต้องตามเทรนด์ให้ทัน สอง ต้องสร้างแรงบันดาลใจหรือว่า passion ความรักความชอบในสิ่งที่ทำแรงบันดาลใจคงไม่ต้องอธิบายว่ามันคืออะไรนะครับ คุณควรที่จะมีนะ อยากจะอยากจะสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ อยากจะซื้อรถ อยากสำเร็จในวงการออนไลน์ทำตามคนนู้นคนนี้ คนนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้คิดอะไรไม่ออกก็นึกถึง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับ แรงบันดาลใจ เพราะผมเป็นคนหนึ่งนะ ที่เรียกได้ว่าไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้มีพื้นฐานอะไรเลย ความจนมันบีบบังคับ ให้เราเข้าสู่วงการออนไลน์ จากนั้นก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ สามารถเรียนรู้จาก หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับ ถ้าเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมได้ก็ปลื้มมากๆนะครับ ข้อต่อไปครับ ทักษะการจะเกิดทักษะคุณต้องทำอะไรบ่อยๆ ย้ำๆ ซ้ำๆนะครับ ความผิดพลาดหลายๆ ครั้งมันจะช่วยสอนให้คุณเกิดทักษะนั่นเองครับ เขาเรียกว่าชั่วโมงบิน ต้องกล้าที่จะล้มเหลวนะครับ ทำเรียน Facebook แล้วมันปวดหัวก็จมอยู่กับมันไปเรื่อยๆ แต่อย่าไปซีเรียส วันนี้ไม่ผ่านไม่เป็นไร เรียนไปเรื่อยๆนะครับ นะ ขอแค่มีชั่วโมงบิน วันนี้ไม่พร้อมก็ข้ามไปเรียนรู้เรื่อง YouTube เรื่อง TikTok ก็ว่ากันไปนะครับ นี่คือตัวอย่างในการเก็บเกี่ยวชั่วโมงบินครับ ทำบ่อยๆ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ เรียนรู้ช่องทางต่างๆ ลองฝึกสร้างเพจสร้างขึ้นมามั่วๆได้ยังไม่มีสินค้าขายก็ไม่เป็นไร จากที่เคยดู YouTube Channel ช่องของผมก็เริ่มสร้างช่องของตนเอง เรียนรู้จากข้อมูลในช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับ เข้าไปส่องใน YouTube Channel ได้นะ แต่ว่าเว็บ หนึ่งศูนย์ เคล็ดลับ หนึ่งศูนย์เจ็ด เป็นเป็นเว็บเกี่ยวกับ เรียนการตลาดโดยตรงนะ แต่ว่าเนื้อหาต่างๆก็ไปส่องในช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์นะครับ เมื่อคุณเกิดทักษะ หลากหลายทักษะนำมารวมกัน คุณก็กลายเป็นมืออาชีพนั่นเองครับ เรื่อง ไลน์ รู้ทุกช่องทาง ไลน์ Official Account ไลน์ Square นะ เรื่องของ สร้างเพจ Facebook Marketplace เรื่องของกลุ่ม เมื่อมีความรู้ก็จะรู้จุดอ่อน เช่นกลุ่มมันไม่มีการมองเห็นนะครับ สิ่งเหล่านี้รู้ได้จากทักษะครับ ทำบ่อยๆแล้วมัน มีความรู้ขึ้นมานะครับ ต่อไปครับ เรื่องของ อี คิว การเอาตัวรอดสำคัญนะ ความฉลาดทางอารมณ์ การให้กำลังใจตนเอง การเอาชนะกับพวกเกรียนคีย์บอร์ด อย่าไปสนใจครับ โอเคเลย แล้วแต่ใครจะ คิดยังไงกับเรา ใครจะติ ใครจะ ใครจะติเพื่อก่อหรือติสาดเสียเทเสียก็แล้วแต่ เราวิจารณญาณนะครับ หัวข้อนี้เป็นตัวชี้วัด ตัวชี้วัดว่าคุณจะอยู่รอด หรือจะร่วง นะครับ พยายามสร้างความสุขให้กับตนเอง เลือกในสิ่งที่ดีก็รับเอาไป อะไรไม่ดีก็อย่าไปทำตาม นะครับ เหรียญก็มีสองด้านนั่นเองครับ ดังนั้น ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ อี คิว ความฉลาดทางอารมณ์ การเอาตัวรอดนะครับ เดี๋ยวติดตามช่องนี้เดี๋ยวมีคลิปเจาะลึกในส่วน อี คิว นะครับ แต่ผมกล่าวสรุปว่าขอแค่คุณรู้เท่าทันอารมณ์ ผ่านมันให้ได้ รู้ว่า เอ้ย ถ้าเราทำไม่ได้ไม่ผ่าน ก็ข้ามไปทำสิ่งที่มันทำได้ก่อน อย่าไปซีเรียส อย่าไปกดดันตัวเอง อย่าแข่งขันกับใคร นกไปดำน้ำแข่งกับปลาก็คงไม่ใช่ ให้เสือชีต้าไปดำน้ำ มันก็เป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องแข่งกับใครนะครับ พยายามค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวคุณเอง อย่าใช้อารมณ์โกรธ ไปเสียเวลากับพวกเกรียนคีย์บอร์ดนะ ผ่านนะ หัวข้อสุดท้าย ความน่าจะเป็น หัวข้อนี้พวกเราเรียน น่าจะมอต้นนะ เรื่องความน่าจะเป็นค่าเฉลี่ยทางคณิตศาสตร์ เราจะได้นำมาใช้ในการ สร้างกิจการครับ เป็นอีกหนึ่งส่วนที่จะชี้วัดความสำเร็จได้เลยทีเดียว ถ้าใครไม่ผ่านเรื่องค่าเฉลี่ยไม่เข้าใจคืออาจจะจบข่าวได้เลย เพราะ ความสำเร็จนั้นมาจากการล้มเหลวหลายครั้ง ย้ำๆ ล้มเหลว สิบ ครั้งกว่าจะสำเร็จ นี่เขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยครับ สิบต่อหนึ่ง ร้อยต่อสิบ ยกตัวอย่างการตลาดออนไลน์ คุณต้องมีค่าการเข้าถึงขั้นต่ำนะครับ หนึ่งพัน การมองเห็น หนึ่งพัน การมีส่วนร่วมประมาณ สองร้อย กว่า หมายถึงการกดไลค์หรือการคอมเมนต์หรือแม้แต่คลิกลิงก์ นะครับ เมื่อการมองเห็น หนึ่งพัน มีส่วนร่วม สองร้อย มีคนทักนะครับ ประมาณ ยี่สิบ คน ยังไม่พอครับ ภายใน ยี่สิบ คนคุณปิดการขายได้แค่ ห้า นี่คือตัวอย่างนะครับ คุณต้องทำใจ คุณต้องเข้าใจค่าเฉลี่ย สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยทางคณิตศาสตร์ เป็นไปไม่ได้ครับ ที่มีการแสดงผล หนึ่งพัน แล้วคุณจะปิดการขายได้ เก้าร้อย บ้าแล้วครับ แบบนี้ไม่ไม่ปกตินะครับ ชาวบ้านชาวช่องเขาก็ทำได้มาตรฐานประมาณประมาณนี้เท่าที่ผมเล่าให้ฟังนะครับนะครับ นี่คือยกตัวอย่างต้องเข้าใจเรื่องค่าเฉลี่ยทำใจนะครับ กับค่าเฉลี่ยทางคณิตศาสตร์เรียนรู้เอาไว้ ว่าอัตราส่วนในสินค้าตัวที่หนึ่ง สอง สาม ค่าการมองเห็น การทำคอนเทนต์แล้วมันติดกระแสมีคนมองเห็น มีคนสนใจประมาณกี่พันกี่หมื่นก็ว่ากันไปนะครับ ทักมีคนมีมี engagement หรือว่าปฏิสัมพันธ์เท่าไหร่ สามร้อย ห้าร้อย ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ต้องทำใจนะ บางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง การการมองเห็นสูงแต่ไม่มีคนทักเราก็ต้องไปปรับเปลี่ยนเรื่องการทำคอนเทนต์เนื้อหาที่เราแสดงออกไปมันไม่สอดคล้อง มันยังไม่ทำให้มันมันไม่ make sense ผู้ชมดูแล้วมันชิวๆคุณก็ต้องไปปรับเปลี่ยนเรื่องการสร้างคอนเทนต์ไม่ว่าจะวิดีโอข้อความรูปภาพ คือทำให้มันกระตุกจิตกระชากใจคนดูให้ได้ สินค้าธรรมดาแต่มันอาจจะมีความสุขมีความตลกเข้ามาแฝงนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับทักษะชั่วโมงบินในหัวข้อที่ผมกล่าวมาทำบ่อยๆเดี๋ยวมันมีทักษะในสิ่งสิ่งนั้นในในโฆษณาแคมเปญนั้น โดยอัตโนมัตินะครับ ขอแค่คุณมีชั่วโมงบินกล่าวสรุปนะครับ เปิดโลกกว้าง สร้าง passion เอาตัวรอดเรียนรู้เรื่อง อี คิว ฝึกทักษะชั่วโมงบินทำบ่อยๆ สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องของความน่าจะเป็นค่าเฉลี่ยทางคณิตศาสตร์กี่เปอร์เซ็นต์ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมได้นะครับสำหรับช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ ขอบพระคุณในการติดตามรับชมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ